SUPERCHART อันดับที่ ห้า รอรักที่ภูกระดึง อ๊อฟ สุรพล แชมป์หมอลำไอดอล
โอ้โหยเดนางฟ้าห้องฟางดังมาวันวอนฟ้าห้องฟางกะดังมาวันวอนเจ้าผู้คำคำก่อนผู้คุ้มย้อนอย่างนำ
มาแรงไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับรอรักที่ภูกระดึง ซิงเกิลแรกจากอ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทย
เด็กขวดน้ำให้อายดื่มย้ำจนว่าเป็นตาคิวหลบลงแห้งลา
คำร้องทำนองโดยบิ๊กภูมิรินทร์เรียบเรียงโดยณรงค์ชัยภูริธร
เดือนตุลาสองเฮาเคยเที่ยวลมหนาวพัดดาวสองเฮาพาเที่ยวพากันเดินล้อเลี้ยวยังขึ้นห้องผู้สายหักอยู่ได้เคียงคู่ปีกายมันกะเบิดความหมายบ่สั่งลากันจอยลมบอยบอยกะลมบ่อยลมพังลมบอยบอยกะลม
และนฤบดินทร์ฤทธิ์สอน เรียกว่าลงตัวมากๆโดนใจสายหมอลำไปเต็มๆส่งให้ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตที่สิบอันดับเพลงดัง เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับอ๊อฟ สุรพลแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะครับผมวันนี้นะครับผมอ๊อฟก็อยากมาขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนเพลงรอรักที่ภูกระดึงนะครับผมตอนนี้ก็ติดชาร์ตสิบอันดับเพลงดังลูกทุ่ง เก้าสิบ รักไทยนะครับผมก็อยากฝากแฟนๆสนับสนุนต่อไป ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเฮียหน่อยนะครับผมเจ้าของรายการหมอลำไอดอลแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทีมงาน Workpoint ทุกท่านนะครับผมพี่ปักแล้วก็พี่ดาวพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ให้การสนับสนุนออฟมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะครับผมพี่น้องอย่าลืมนะครับผมสนับสนุนออฟต่อไปดันเพลงออฟต่อไปรอรักที่ภูกระดึงให้ฮอตล้านวิวนะครับผมแล้วก็ขอกระซิบนิดนึงเร็วๆนี้ได้ฟังเพลงใหม่ของออฟแน่นอนฮักลาหน้าพระใสครับฝากด้วยนะครับไปเจอกันครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย